สบาย
สวัสดีค่ะ วันนี้รุ่งแจ้งการไฟฟ้าโซล่าเซลล์นะคะ เราพามาที่สถานที่ที่ลูกค้าต้องการติด submerse โซลาร์เซลล์นะคะ ซึ่งเดิมลูกค้าใช้ submerse โซลาร์เซลล์ไฟฟ้านะคะ แล้วก็เปลืองไฟเปลืองน้ำมันนะคะ ตอนนี้ต้องการที่จะไม่ต้องเปลืองไฟเปลืองน้ำมันมาใช้ submerse โซลาร์เซลล์เรามีขั้นตอนวิธีการทำที่จะอยากรีวิวให้ลูกค้าที่สนใจที่จะใช้ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะคะ สามารถที่จะใช้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าไฟ ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันไปโดยตลอดค่ะ
สบาย ถูกใจก็คบกันไป
จากเดิมลูกค้าใช้ submerse ไฟฟ้านะคะ ในตอนนี้ช่างกำลังใช้เครื่องมือนะคะนำ submerse ไฟฟ้าออกมานะคะ เพราะว่าเปลืองค่าไฟนะคะ และทำการเอาท่อนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะบ่อถึง หกสิบ เมตรด้วยกันนะคะ ขึ้นมานะคะ ใช้ submerse โซลาร์เซลล์ หย่อนลงไปแทนนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะช่างก็ได้ทำการผูกมัดเชือกนะคะกับท่อแล้วก็นำ submerse โซลาร์เซลล์นะคะ ซึ่งจะไม่เสียค่าไฟไปโดยตลอดนะคะ หย่อนลงไปแทนที่ submerse ไฟฟ้า หลังจากนั้นก็จะใช้ฝาครอบบ่อ submerse นะคะ เป็นฝาครอบท่อนะคะ ก็จะใช้อันนี้เป็นท่อสองนิ้วนะคะหลังจากนั้นอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะมาทำโครงสร้างวางแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ซึ่งใช้เหล็กกัลวาไนซ์นะคะ และทำการ mark จุดไว้เพื่อจะขุดหลุมเทปูน และในส่วนของช่างโซลาร์เซลล์ก็จะมาเตรียมการสำหรับการวางตู้วางระบบและ ตรงในส่วนของการวางแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ก็จะขุดหลุมยึดพื้นให้เรียบร้อยนะคะ และทำการตรวจสอบความเรียบร้อยของที่วางแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ เมื่อวางแผงโซลาร์เซลล์ได้มุมได้องศาที่ดีแล้วนะคะ ช่างก็จะมาตรวจสอบความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่ง และอธิบายการใช้งาน
จะจับได้แล้วว่า
ให้กับผู้ใช้งานนะคะซึ่งลูกค้าก็สามารถที่จะดูได้จากจอดิจิตอลนะคะ
จะมีประมาณ
ซึ่งทางช่างนะคะก็จะอธิบายรายละเอียดให้กับลูกค้าฟังค่ะ
ถ้าขึ้นก็จะเป็นตัวเลขต่างๆครับ มันก็จะขึ้น เนี่ยเอาขึ้นนี่นะ เนี่ยมันก็จะมีเหล็กขึ้นมาเป็นยางเป็นยางเนาะ บอกโวลต์นี่ ร้อยเก้าสิบแปดโวลต์
ตู้ควบคุมระบบปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์จะมีการปั๊มน้ำช็อตกันปั๊มไหม้ระบบตัดเมื่อน้ำแห้ง ตรงนี้จะมีการรับประกันสินค้าให้กับลูกค้าด้วยค่ะ
น้ำไหลแรงมากนะครับ submerse หนึ่งแรงนะครับ ใช้ท่อ พี วี ซี สองนิ้วนะครับ
ลูกค้าเกิดความพึงพอใจที่ไม่ต้องเห็นบิลค่าไฟได้ใช้น้ำฟรี และไม่เสียค่าไฟไปโดยตลอด ติดต่อได้ที่รุ่งแจ้งการไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ยินดีให้บริการค่ะ